วันนี้เราอยู่กันที่ไอคอนสยามค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในนะคะ ว่าด้านในเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ นี่นะคะ เจอน้ำก็สดชื่นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เข้าไปแล้วค่ะนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ พอเราเข้าไปปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอโซนอาหารเลยค่ะ มากมายเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะแวะร้านไหนดีนะคะ อาหารเยอะมากๆ ผลไม้ก็มีให้เราเลือกเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศในห้างเลยค่ะ มีโซนให้เราเก็บภาพนะคะ เยอะมากๆนะคะ มีเรือนะคะ วางไว้มีดอกไม้นะคะ ประดับประดา ทำให้แบบว่า เวลาเราเข้าไปแล้วนะคะ เราอยากจะเดินอยู่ตลอดเวลาไม่ได้อยากจะออกจากห้างเลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะเก็บภาพได้ มุมนี้ก็มีให้เราถ่ายภาพถ่ายวิวนะคะ ความสวยงามในห้างมีให้เยอะมากๆ น้ำตกจำลองก็ไหลตกลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นให้เราได้ชื่นชมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ ยังไม่เคยนะคะ เข้ามาแล้ว มาเก็บภาพหรือว่ามาสัมผัส ข้างในลึกขนาดนี้นะคะ เท่าวันนี้เลย แต่ว่าวันนี้มีโอกาสมาคิดถึงทุกๆคนเลยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศในห้างไอคอนสยามนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการรับชมนะคะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครเครียดๆอยู่นะคะ แนะนำนะคะ เราเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบางครั้งนะคะ ก็ทำให้ชีวิตเราสดชื่น เราลืมนะคะ บรรยากาศแย่ๆไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดินจนเพลินเลยค่ะ เพลินหูเพลินตาเพลินใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นนะคะ บรรยากาศในห้างหลายๆมุมนะคะ ในทุกๆชั้นนะคะ ก็อาจจะเก็บได้ชั้นละน้อยชั้นละน้อยนะคะ แต่ถ้าเรามีเวลาแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยตัวเราเองนะคะ ไอคอนสยามจะอยู่ที่เขตคลองสานกรุงเทพมหานครนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆ บรรยากาศก็ดีมากๆ อันนี้จะเป็นด้านบนสุดนะคะ ชั้น 7 ค่ะ มันจะมีชั้นที่ 8 ด้วย แต่ว่าเห็นเขาติดป้ายเขาไม่ให้ขึ้นไปนะคะ ก็จะสุดอยู่ที่ชั้นที่ 7 นะคะ แล้วก็น้ำตกจำลองนะคะ เวลาเขาทำให้น้ำตกลงมาสวยมากๆ มุมนี้เราก็สามารถที่จะเก็บภาพได้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างค่ะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเราเอง นะคะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆ เราเก็บได้ทุกๆมุมนะคะ ที่เราอยู่เลยค่ะ แต่บอกเพื่อนๆได้เลยว่า อลังการงานสร้างจริงๆค่ะ เขาสร้างมายิ่งใหญ่มากๆ คนก็เริ่มมานะคะ ช่วงที่ไปคนก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ ร้านอาหารก็เยอะ เสื้อผ้าก็เยอะนะคะ ในส่วนของบันไดเลื่อนนะคะ ก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เขาก็มีให้เราขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่มากจริงๆนะคะ เราสามารถที่จะเก็บภาพถ่ายภาพนะคะ ในทุกๆมุม ในทุกๆชั้นที่เราขึ้นไปได้เลยนะคะ ก็มุมนี้ก็จะเป็นโซนขายแว่นตานะคะ นี่นะคะ ร้านขายแว่นตาค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีของเล่นนะคะ เราสามารถที่จะมาถ่ายภาพกับน้องได้นะคะ มุมเก็บภาพก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยก่อนที่จะกลับนะคะ แวบแรกนะคะ มองไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรเขาขายอะไรนะคะ พอเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เป็นร้านขายแว่นตานั่นเองนะคะ นี่นะคะ แว่นตาอยู่ที่ตาค่ะ มีความสุขมากๆกันทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ